อดจอดถึงพี่น้อง
มาหอดจอดถึงแล้วสวัสดีค่ะมาหอดจอดถึงแล้วค่ะอุ้ยแฟนใครอ่ะทำส้มตำอยู่น่ะ
เขาทักหาอยู่ถึงไหนแล้ว
เฮ้ยมีคนทักหาเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ๊ยยังไปเปิดผมเล่า
อุ้ย
ทีมงานเลยด่ะ
โวยบอกบาป
มีเหรอเออเออเออแล้วแล้ว
กูจำได้อยู่นะวันนั้นน่ะ
เออ
วันที่อยู่ระยอง
เออ
ไปพูดให้กูแล้วก็วิ่งหนีอ่ะ
เออเออเออ
แม่มาเก็บรายละเอียดทีหลังด้วยค่ะ
เก็บรายละเอียดที่หลัง
คือเถ่าแถมว่าว่ากันแลนหนีมีอีกว่า
ลงมาแล้วแม่กินข้าวอีกเมื่อกี้ก็กินข้าวลงมาแล้วก็กินข้าวแม่อย่าเพิ่งท
ก็ถามหมูนี่คือจะของได้สิกิน ถามหมูนี่คือจะของสิกินเด้ฉันละหาหน่ะนี่เตรียมพร้อมมากนะคะ
ข้าวกินข้าวกินน้ำ
ผ่านไปแต่ยูแห้งพี่น้อง
ได้ล่ะอุปกรณ์เท่าไหร่
เนี่ยเฝ้า
เออเนาะ ไม่ยุ้ยวันท่านเคยมาเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ
หลวงพี่ต่ำหงโอ้บ่แมน
เลยถือเมียดอยู่เออ
โอ้ยเกือบบาดมือพอมีแบบเข่า
โอ้ยก็เลยสิเขามือ
เห็นมาแต่ไปเที่ยวสองหม่องสามหม่องเฮ็ดหน้าใส่หมู่ข้างเนาะ
เอ
ไปใส่ว่าไหนไปใส่เลยมาขึ้นนอนอยู่บ้าน
อ ตาคือเหลือกออก
จำบ่มีพี่หรออ๋อจะมาถ่ายไก่แท้ ไม่ได้จะตำให้
แม่วางไหมเนี่ย
โอ้ย มาถ่ายไก่ลาย
เอา
อ่ะเฮ็ดกันจังซี่ล่ะมันก็สิเงยหน้ากันว่ากันว่า
แม่นอ้ายมือคืนนี่อยู่บ่
โอ้ย
แม่นอ้ายมือคืนนี่อยู่บ่อ้ายมันลูกกูน่ะแม่
โอ้ยไม่ดีนะแบบนี้นะ
เชิญเลยนะคะ คุณหลุยค่ะ
คนลุยแซลมอน
เลิศ
น้ำพริกเอาเบิ่งน้ำพริก
ทานอยู่
จะได้แสงทองจะกินอะไรดีครับวันนี้
ว้าว
วันนี้ขอมอบปลาร้าก่อนแล้วกัน
ปลาสดๆนะคะ ปลาสดๆใครอยากได้สดกว่านี้โดดลงบ่อเลยนะคะ
อันนี้อะไรนี่
มอบปลาร้าแม่
โอเคนะคะ
ปลาร้าเป็นมาส่วน
เอาปลาปลาร้าต้มปลาดุกแหม
โอ้
อันนี้ค่ะไม่ได้ตำบักหุ่ง
พอแล้วคือยังกินเขาแล้วคือจะกินอีกนี่
ผู้ใดสิกินข้าว
นี่เห็นหมอจำแก้ว
ผู้ใดสิกิน
เจ้าละ
ใส่ลายเกิน ใส่ลายเกิน
เจ้าละ
ซ้ำกันกับอีนุดมึงนั่นเบ้าให้หมูแล้วนี่หมูหนีข้าวหนึงนี่
เจ้าละพอ
สดหมุบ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 
คอยกินมาได้แล้วคอยอิ่มแห้งนี่กิน
อย่างดีเลย
โอ้เฮียเด้อ เศร้าเศร้าแล้วแล้วแต่ไผที่จับบ่
สบายสอง
ตันเวียนเนี่ยแหละว่าแม่นแม่นละบ่หามาเด้อหามาเด้อน้ำปานะเฮา
ลงบรรยากาศคุณ
บรรยากาศดีมาก เบย นั่งถาข้างนอก อยากได้อยูบ่ดอกบัวฮอตชี่อะ บรรยากาศได้มากนะคะ วันนี้บรรยากาศอยู่บ้านพระเอกนะคะ โอ๊ย ยังก็เป็นอันชันไม่อยู่หัวบ่ได้ใหญ่เด้อ
ฉันอยากได้ดอกบัว อยากได้ดอกบัว อยากได้ดอกบัว
มาแม่มาแม่
บ่แม่นบ่แม่น
มึงมันอยากได้ดอกบัว กูนี่สิยันมึง
บรรยากาศแบบได้มาก บ้านพระเอกนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเติมพลังเพิ่มพลังทีมงานกินข้าวมาหอดจอดถึงบ้านพระเอกก่อนดีซ้อมโชว์แล้วก็
อาหารหลายแห้ง แฟนผู้ลังคนกับย่ำบักฮง
วะ นะคะ ชื่อยังยิ้มกุ้มกริม
เฮ้ย
เนี่ย
แต่ยิ้มคุ้มทีมตะกองหัวจนนี้บ่หูเขียวเชียตาลงมาพุ่น
อาไออา
คุณแม่แล้วสั่นแห้งกว่าดิก็เลยต้องมาติดน้ำบาดดิ
ฮะ เออ กินน้ำหวาน แล้วกินน้ำโค้กมาได้แล้วกินได้แต่น้ำแดงกับน้ำส้ม
อาอีอาฮา
แม่ทำไมกินน้ำอัดลมอะ
เอาหมอไม่ให้กินน้ำโค้กแม่กินน้ำแดงได้อยู่
ไม่น้ำแดง เห็นไหมพี่หนิงวินิจฉัยแล้ว
โอ้ยก็จะแม่นเป็นแม่ลูกกันได้
เอาแล้วเฮานางกินน้ำโค้กสิแล้วจีห้อมจีไห้แล้วก็บอกเออเรากินน้ำโค้กบ่ได้หาน้ำแดงให้แม่กินตัวเนาะหมอบอกว่าห้ามกินน้ำโค้กนะคะประสัน
โอ้ย
อื้อหือบ่อืม
แม่ห้ามกินเยอะนะแม่
แม่กินแก้วเดียวลูก
โอ๊ย
แก้วแก้วเดียวแต่ว่าหลายรอบหรอ
เติมหลายรอบไงอร่อยไหม
พี่หนิง
อหย่างอ่ะ จักรยานนึกว่าหนังเนี่ยคือเอิญนะสันอิเออยังผมหลายก็เยี่ยมอยู่
เดี๋ยวมาหาตู้กับผม
แล้วไปว่าตำบักหงไม่ไปตากับเขาอยู่
ไม่ต่ำไม่เฟิร์นบอก
บอเมื่อกี้เอ็มโตตำสมตำอร่อยไหมดำ
อร่อยมาก
แซ่บบอ
ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลย
เออ เกือบจริงแล้วว่าหันเธอบอกได้ว่าไปคิดที่ไหนมาก่อน
ตายแล้วฉันมีตั้งสองจิ๋มตายแล้วฉันมีตั้งสองจิ๋มเนี่ย
แม่ครัวน่ารักมากนะคะ ถึงเป็นใหญ่ๆนะคะ เบยพริกเผา อันนั้นปลาดุกปลาร้าใช่ค่ะเมื่อหอจอดถึงพี่น้องบรรยากาศบ้านพระเอกนะคะทีมงานมาถึงแล้วก็เพิ่มพลังกันนะคะ